ของวงการนางงามไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ หากไม่มีเบื้องหลังความแข็งแกร่งที่สนับสนุนมาโดยตลอดของท่านผู้นี้ครับ ขอเรียนเชิญคุณวิชัย ทองแตง ประธานที่ปรึกษาบริษัท TPN Global ขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับ
วันที่เราไป ต้อนรับโอปอ จำได้ไหมครับ วันนั้นมีประโยคประโยคหนึ่งที่ผมพูดไว้บนเวที คือคำว่า Thainess ช่วยกันจำนะครับ คำว่า Thainess มันคือองค์ประกอบทุกอย่าง ที่เป็นของคนไทย ทั้งชาติ ทั้งขนบประเพณีวัฒนธรรมความงดงาม ทั้งหลายทั้งปวง จะรวมอยู่ในคำว่า Thainess แล้วเชื่อไหมครับ Thainess นี่แหละ ที่จะสามารถก้าวข้ามกับดัก แห่งรายได้ปานกลางของประเทศไทย วันนี้ทำวอใช่ไหม วันนี้โลกเดือดใช่ไหม วันนี้สิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษเป็นภัยอย่างรุนแรงแต่ว่า Thainess เท่านั้นที่จะข้ามไปได้เราเชื่อมั่นในความเป็นคนไทยของเราหรือเปล่าครับถ้าเชื่อมั่นตบมือเลยครับดังๆ นี่คือความเป็นคนไทยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นไทยและหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้ สาวงามของเรา เป็นที่ยอมรับไปทั้งโลกได้วันนี้เราเริ่มต้นติดอาวุธให้กับสาวงามทุกคน นับจากนี้นะครับทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ทางด้าน สามข้อสามเรื่องนะครับเป็นเรื่องเดียวกันแต่เป็นสามเรื่องเรื่องที่หนึ่ง carbon neutralization เอาว่าเรื่องเรื่องคาร์บอนแล้วนะ เรื่องที่สอง net zero เรื่องที่สาม negative carbon ทั้งหมดเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ นี่คือคำตอบของประเทศไทยนี่คือคำตอบของโลกใบนี้ว่า ถ้าเราเรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงสามเรื่องนี้แล้ว เราจะก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้ครับ วันนี้ติดอาวุธแล้วแล้ววันนี้ผมพาอาจารย์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่อง carbon neutralization เลยนะครับ ดอกเตอร์ก้องเกียรติสุริเยนอยู่ไหนอายุนี้ คนนี้จะเป็นอาจารย์ที่สอนให้กับพวกเรา วันนี้ก็เป็นอันดับหนึ่ง ไม่ทราบตามข่าวกันหรือเปล่า ว่ารัฐสภาไทยเนี่ยประกาศตัวแล้วว่าจะเป็น Net Zero แห่งแรกของโลกในปี สองพันสามสิบสอง ทำโดยผู้ชายคนนี้ครับ วันนี้ประเทศไทยจะประกาศประกาศเรียบร้อยแล้ว ว่าเราจะจัด ซีเกมในเดือนธันวาคม ที่จะถึงนี้ ให้เป็นอีเวนท์ที่เป็น carbon neutral ครับทำโดยผู้ชายคนนี้ ประเทศไทยต้องก้าวไปข้างหน้า แล้วสิ่งแวดล้อม ที พี เอ็น จะไปสู่ global ได้ ต้องเข้าใจคำว่าสิ่งแวดล้อม ต้องเข้าใจสามประโยคนี้ เพราะฉะนั้นขอประกาศณที่นี้เลยว่าทุกก้าวย่างของ ที พี เอ็น จี จะไปพร้อมด้วยองค์ความรู้เรื่อง Carbon Neutralization Net Zero และ Negative Carbon ช่วยขอให้กำลังใจสาวงามของเราทุกคนนะครับ ทุกรุ่น ทุกกลุ่ม ทุกภาคส่วน เราจะเติบโตไปด้วยกัน ภายใต้เนม TPN Global ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ